เปิดใหม่แล้วก็มาใหม่ ซึ่งให้ได้ยลโฉมแล้วก็ใช้เงินได้คล่องตัวกันมากขึ้นสำหรับผู้ที่มีอาชีพทุกคน โดยจะไม่ได้แบ่งแยกเฉพาะกลุ่ม ซึ่งไม่ว่าคุณจะทำงานประจำซึ่งอาชีพนี้ก็ได้ทุกสินเชื่อและไม่ว่าคุณจะมีอาชีพอิสระ คุณก็ได้สิทธิ์นี้เช่นเดียวกัน แต่ก็ต้องบอกก่อนเลยนะว่าเป็นสินเชื่อในรูปแบบของดิจิทัล ซึ่งจะกดเงินผ่อนของใช้บริการจบในแอปเดียว แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากได้แบบ 0% ก็มีนะ แค่คุณจ่ายคืนตามวันและเวลาที่กำหนด ถ้าเกิดว่ายังไม่ใช้เงิน ก็ไม่ได้คิดดอกเบี้ย นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ เป็นสินเชื่อที่อยู่ในรูปแบบบัตรเครดิตดีๆนั่นแหละ เพียงแต่ว่าไม่ต้องมีบัตร จะไม่มีบัตรเนี่ยส่งไปให้ที่บ้าน คุณจะทำรายการอะไรล่ะทำผ่านแอปดิจิทัลของเขาเนี่ยสะดวกกว่า จะถอนเงินสดใช่ไหม ถอนเท่าไหร่ก็คิดค่าธรรมเนียม 3% ของวงเงินที่คุณถอนออก แล้วก็จะถอนเงินแต่ละครั้งก็ควรจะคิดให้ดีๆ ถอนเงินขั้นต่ำเนี่ยคือ 3,000 บาท จะคิดดอกเบี้ยอยู่ที่ 16% ต่อปี เวลาจ่ายคืนขั้นต่ำก็ทำได้ เพียงแต่ว่าขั้นต่ำของที่นี่คือ 8% ฉะนั้นมันจ่ายเยอะอยู่นะเนี่ย ข้อดีเขาก็มีนะ คือคุณสามารถจะรับเครดิตเงินคืนได้ 5% จากการใช้จ่ายต่างๆ ผ่าน Shopee ผ่าน Lazada คือแบรนด์ดังทั้งนั้นช็อปตั้งแต่ 500 บาทขึ้นไปต่อ sales slip นะ คุณจะได้คืนเงินสูงสุดเนี่ยไม่เกิน 1,000 บาทต่อเดือน แล้วก็จะมีฟรีค่าธรรมเนียมแรกเข้า แล้วก็ไม่มีค่าธรรมเนียมรายปีตลอดอายุบัตรด้วย แบ่งจ่ายเนี่ยจ่ายเท่าๆกันทุกเดือนก็สามารถจะทำได้ คือแต่ละคนที่จะสมัครได้คุณต้องเช็คตัวเองนิดนึงนะ เพราะว่าคุณจะต้องมีอายุ 20 ปีขึ้นไป มีรายได้ฟิกขั้นต่ำไว้เลยนะที่ 15,000 บาท คือทำได้ทุกอาชีพ แล้วก็อายุงานเนี่ยคือ 4 เดือน ส่วนเอกสารที่ใช้เนี่ยใช้ตามอาชีพได้เลยนะ อย่างเช่นถ้าคุณทำงานประจำคุณก็ใช้สลิปเงินเดือนล่าสุด ถ้าคุณมีอาชีพอิสระล่ะ คุณก็ใช้ statement 7 เดือน แล้วก็หน้าแรกสมุดบัญชีธนาคาร แล้วถ้าเกิดว่าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการอะไรต่างๆเนี่ย คุณก็ใช้เอกสารเหมือนกับอาชีพอิสระเลย เพียงแต่ว่าเพิ่มทะเบียนการค้า หรือไม่ก็ทะเบียนพาณิชย์เข้ามาด้วย หากว่าคุณอยากจะมีทางเลือกนี้เก็บเอาไว้ ถ้าคุณพร้อมที่อยากจะได้เงิน อยากจะได้ผ่อนของ อยากได้สิทธิประโยชน์เหมือนกับการที่คุณมีบัตรเครดิตจริงๆ สักใบหนึ่ง ก็ต้องที่นี่เลยนั่นแหละ บัตรเครดิตดิจิทัล AEON Next Gen ค่อนข้างจะ New General เลยนะ เพิ่งจะเปิดตัวเมื่อมกราคมที่ผ่านมา ในฉบับที่คุณไม่ต้องพกบัตรแข็งๆกันด้วย พกแบบดิจิทัลบนแอป AEON Thai Mobile ได้เลย คุณก็โหลดแอปมาเนี่ยก็สมัครกันได้ง่ายๆเลยนะ คนใหม่สมัครได้ คนเก่าก็สมัครดี รูปแบบการสมัครก็ไม่ได้แตกต่างกันหรอก สมัครแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ติดขัดอะไร เอกสารคุณครบแล้วก็คุณก็รอผลไม่เกิน 3 วันทำการ ซึ่งวิธีการสมัครเนี่ยเพียงแค่คุณเปิดแอป AEON ขึ้นมา คุณก็เลือกไปที่การสมัครบัตร แล้วก็มองหาบัตรเครดิต AEON Next Gen กรอกข้อมูลเข้าไปแนบเอกสารเข้าไป ตรวจสอบแล้วกดยืนยัน แล้วก็กดรหัสพิน 6 หลัก เท่านี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้น แต่มันจะเป็นการสมัครผ่านแอปเท่านั้นนะ จะไม่สามารถที่จะไปสมัครที่สาขาหรือว่าเคาน์เตอร์ AEON ได้ ฉะนั้นก่อนตัดสินใจจะสมัครเนี่ยอยากให้คุณเข้าไปทำความเข้าใจในรายละเอียดซะก่อน หรือว่าจะโทรสอบถามนะในขั้นตอนในรายละเอียดต่างๆเนี่ยมันก็จะช่วยคุณได้มาก ให้คุณโทรไปได้เลยนะที่หมายเลข 02 695 0000 ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ